ทุกคนค่ะวันนี้เรามากินอาหาร เขาบอกว่าอาหารตะวันตกนะคะ รวบกับนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของพื้นบ้านทุกคน ทูน่าน้ำพริกมะแขว่น ทุกคนมันอร่อยมาก ใครบอกว่าของตะวันตกนี้จะไม่เข้ากัน อร่อยจริงๆค่ะ หืม ประโยชน์เต็มคำ น้ำพริกล้วนๆ แบบประมาณว่ากลิ่นมะแขว่นอะกับกลิ่นทูน่าแบบผสมลงๆกันได้ดีมากทุกคน หืม กินกับผักนะคะที่เป็นเครื่องเคียง อร่อยมากจริง หน้าตาดีด้วยนะคะ เรามีทั้งทูน่านะคะ แล้วก็น้ำพริกทูน่านะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยจริงๆ เราใช้มะแขว่นจังหวัดน่านนะคะ ในการทำสุดๆ อืม อร่อยมากๆ ทุกคนค่ะ ต้องมาลองที่ Pupah Kannah Pua นะคะ เรามีทูน่าขายด้วย ฮ่า ลองดูนะคะ เราเจอกันที่ Pupah Kannah Pua จ้ะ ขอกินก่อน อร่อยมาก